ไปดูต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะ ทีมเสือเผ่นรันนิ่งค่ะ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เชิญชวนนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมวิ่ง 9 กิโลเมตร ชม 9 วัด ลอด 4 ประตูเมือง ในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมเสือเผ่นรันนิ่งนะคะ ได้จัดกิจกรรม 5 กิโลเมตร Charade Beyond the Limit by เสือเผ่น และได้รับการตอบรับจากนักวิ่งในจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยครั้งนี้ทีมเสือเผ่นรันนิ่งได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐอย่างสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานการกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา เตรียมจัดกิจกรรมโคราชวิ่งชมวัด 9 วัด โดยไฮไลท์ในการวิ่ง 9 กิโลเมตร ชม 9 วัด ลอด 4 ประตูเมือง จบด้วยการสักการะขอพรคุณย่าโม โดยงานจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 เริ่มรวมตัวกันนะคะที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ ลงทะเบียนในเวลา 4:30 น.เป็นต้นไป ก่อนที่จะเริ่มปล่อยตัวในเวลา 5 นาฬิกา เส้นทางจะผ่านวัดสำคัญต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมด 9 วัดค่ะ ได้แก่วัดพายัพ วัดอีสาน วัดพลับ วัดศาลาลอย วัดบูร วัดพระนารายณ์ วัดบึง วัดสระแก้ว และวัดสุทธจินดาวรวิหาร ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สำหรับการแต่งกายสำหรับนักวิ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะใส่เสื้อที่มีแขนค่ะ จะไม่ใส่แขนกุด เสื้อกล้ามเอวลอยนี่ไม่ใส่เลยนะคะ เนื่องจากว่ากิจกรรมวิ่งครั้งนี้จะต้องผ่านในพื้นที่ที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวัดและศาสนา ทางนี้กิจกรรมการวิ่ง 9 กิโลเมตรชม 9 วัดลอด 4 ประตูเมืองจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเส้นทางการวิ่งใหม่ ได้เห็นมุมต่างๆในเมืองโคราช นอกจากนี้ยังเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของนักวิ่ง โดยผู้ที่สนใจจะร่วมกิจกรรม สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการจัดกิจกรรมได้ที่เพจ Facebook ทีมเสือเผ่นค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมบอกไม่ได้ใส่ ไม่ให้ใส่เสื้อแขนกุดเสื้อกล้ามเอวลอย แต่ทำไมในภาพยังใส่ อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นภาพของการจัดกิจกรรมครั้งที่แล้วของทีมเสือเผ่นรันนิ่งนะคะ แต่ครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ย โดยการแต่งกายนะคะ ต้อง แต่ง รัดกุมนิดนึงนะคะ ใส่เสื้อที่มีแขนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวัดและศาสนานั่นเองนะคะ